วันนี้เอาลงไปแล้วเอาเรือมพลงไปแล้ว เครื่องไม่เคยใช้เลยเขาเก็บไว้โอ้โห เดี๋ยวมันมีคลอง
ก็คือคลองเนี่ยเรื่องนี้ต้องชื่นชมแล้วก็ขอบคุณท่านนายกบอล นะที่ได้ประสานมาเพราะว่าทางอบตเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าถ้าอบตยังไม่พร้อมขอให้รีบบอกมาและประสานมานะซึ่งวันนี้ทางท่านนายกบอลก็ได้ประสานมาอบจโดยให้ท่านรองโตก็รีบเอา แมคโครลงมาเลย นะครับพอลงมาการทำงานก็ได้ผลเพราะเห็นว่าตอนนี้มันต้องเตรียมรองรับฤดูฝนด้วย
ใช่ครับ
ที่ฤดูฝนกำลังจะมานะเพราะได้ระบายน้ำออกให้เร็วที่สุดนะครับแล้วในละแวกเนี้ยต่อไปเนี้ยมันนั้นคลองเนี้ยคลองบางหลวงไม่ออกคลองบางหลวงไหว้พระซึ่งก็เป็นคลองหลักในการส่งน้ำนะเพราะนั้นพี่น้องที่ทำนาอย่างที่เห็นเนี่ยนะจะได้ใช้น้ำจากคลองนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นป่าแบบนี้มันไม่ได้ นะฮะเพราะจะเห็นว่าก่อนทำหลังทำก็ขอชื่นชมทีมงานของนายกด้วยนะครับแล้วมีอะไรขอให้บอกกับทางอบจพร้อมที่ลงมาสนับสนุน
ครับผมได้ครับได้ครับ
เพราะว่าทางอบจเนี่ยนะ ตอนนี้เข้าฤดูฝนแล้วแต่มันยังไม่หนักเท่าไหร่แต่ได้ที่ทราบข่าวมาทางอุตุมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันในช่วงก่อนที่รัฐบาลจะประกาศเป็นฤดูฝนเนี่ยมันก็มีพายุมา 2-3 ลูกเราเห็นชัดเจนว่าหลายหมู่บ้านนะฮะที่เดือดร้อนตอนนี้รถดูดเลนของอบจเนี่ยมีอยู่2ลำต้องออกไปช่วยแถวคลองหลวง นะครับช่วยแถวลาดสวายนะฮะตอนนี้ในส่วนของคลองต่างๆเนี่ยต้องเตรียมเพื่อจะให้น้ำระบายออกให้เร็วที่สุด นะครับเพราะนั้นเราต้องวางแผนต่อไปว่านอกจากรับน้ำฝนแล้วต่อไปฤดูน้ำหลากตามมาอีกนะฮะอันนี้ปีนี้ที่เราก็ต้อง ติดตามสถานการณ์อยู่นะแต่เชื่อว่าเราเตรียมอุปกรณ์หลายอย่างที่เราเตรียมไว้แล้ว นะฮะโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆแต่เดี๋ยวกำลังทดลองถ้าได้ผลเราก็จะเอามาให้พี่น้องประชาชนใช้
ทางเกษตรกรนะครับจะได้ประโยชน์ส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าจะต้องวิทน้ำขึ้นใช้ในการทำนานะครับเพราะว่าคลองเนี่ยคลองบางหลวงคลองบางหลวงไหว้พระเนี่ยจะเชื่อมสายต่อมาจากคลองพระอุดมลงไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณวัดบางหลวงเส้นนี้ฮะทั้งเส้นเลยครับผมก็ขอบคุณนะครับท่านนายกคำนวณวิทย์นะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ ช่วยกันพัฒนาลำคลองนะครับคลองสวยน้ำใสวิถีไทยกลับมาเหมือนเดิมครับ